อาท่าห้านาทีสามรอบนะคะสิบห้านาทีหลังจากนี้ไขมันจะลดลงนะคะ มาค่ะ เริ่มนะ ขยับ ขยับไป หนึ่งนาที แขนตรงๆ แขนตรงๆแข็งแรง ขาไปด้านข้าง ไปก่อน หนึ่งนาที ขอเพลงดังหน่อยค่ะ ขอเพลงดังได้อีก แฟนเพจชอบดังๆ ยังอยู่ค่ะ ไปอีก ขยับอยู่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไปต่อ มา เปลี่ยนท่า เอาแขนลงมา มาหนีบไว้ หนีบไว้ อีกนิด ไปต่อ ใครแชร์ขอให้สวยๆรวยๆนะคะ ขยับไป มือแทงลงมา แทงลงมา หนีบไว้ ขาขยับไป หนึ่งนาที ขยับไป คือเดินมานี่ไม่ใช่อะไรร้อนนะ <laughs> ขยับไป อีกนิดหนึ่งนาที ใครไม่ออกนะคะขอหัวใจไลค์รัวๆ ขยับไป มือลงมาหนีบไว้ เปลี่ยนท่า หนึ่งนาที เหงื่อมา ดันไปข้างหน้า เหงื่อเข้าตา ดันไปข้างหน้าขาแตะไว้ เกร็งแขนด้วย เกร็งท้อง ปลายเท้า ใช้ส้นนะคะใช้ส้นวาง เกร็งไป จะได้ได้ผล ทุกส่วนนะคะลดไขมัน เกร็งไป ไม่กระโดด หายใจเข้าออกเป็นจังหวะ โย่ <laughs> ขยับไป ท่าละหนึ่งนาทีนะคะ มาเปลี่ยนท่านะคะ เตะก้น มือไขว้ไป มือไขว้ไป กากบาทแบบนี้ สองจังหวะได้ เตะเก้าเก้าเก้าเตะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสท่า แค่ขยับอย่าหยุดนะคะ หนึ่งนาทีทำไป อย่าเพิ่งหยุด กำหมัดไป เตะไป เตะไป อีกนิด สู้เขา อยู่ด้วยกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวงอนนะ <laughs> เปลี่ยนท่านะคะ อย่างนี้นะ ดันแขนลงมา ก้าวขาไปด้านข้าง หนึ่งนาที ยกมือขึ้นลงนะคะแบบนี้ ได้ท้องแขนด้วยนะ ยกไป หนึ่งนาที ผ่านไป ขอบคุณนะคะสำหรับดาวนะคะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ขยับไป ยิ้มไว้ ยิ้มสุดๆ ให้สนุกกับมันนะคะ อย่าไปท้อนะคะ ออกกำลังกาย มาออกกับโค้ชนี่ ห้าท่าห้านาทีนะคะ โอเค มาร์ชนะคะ พัก ขยับไป หนึ่งนาที พักก่อน จิบน้ำ เติมน้ำให้กับร่างกายนะคะ เติมชา เพราะว่าเราเสียเหงื่อเยอะนะคะ ยิ่งกิน ยิ่งกินชายิ่งเบิร์นนะเดี๋ยวเราจะต่อเซตที่สอง ขยับไว้ ขยับก่อน ขยับไว้ เหมือนไม่ได้พักเลย ขยับอยู่ ขยับไป ขอไลค์หัวใจรัวๆนะคะ ช่วงพักนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ให้คนมีกำลังใจนะคะ จะได้มาไลฟ์บ่อยๆนะคะ จะได้สรรหาท่ามาให้ทุกคนนะ มา เดี๋ยวต่อเซตที่สองนะคะ มา มาเริ่ม หนีบลงมา เปิดเพลงดังๆ จะได้หายเหนื่อยนะคะ หนึ่งนาที ขยับไปได้ จะได้ไม่เบื่อ ขยับไป หายใจเข้าออกทางปากเลย จะได้ไม่เหนื่อยนะคะ สู้เขา อีกนิด อย่าหยุด เพิ่งเซตที่สองนะคะ ทุกคนทำได้ เก่งอยู่แล้วนะคะ มา จะครบนาทีแล้ว สู้เขา อีกนิด อีกหน่อย โอเค เปลี่ยนท่า ดันมาข้างหน้า ดันมา ตรงๆแขนนะคะ ตรงๆ เกร็งไว้ แขนอย่าตก ปลายเท้านะคะ ใช้ส้นเท้าจิกนะคะ จิกมาข้างหน้า เหงื่อเข้าตา <laughs> สู้เขา หนึ่งนาที ทำไป ห้ามอู้ ฮู้ ฮู้ ขยับไป ยังไม่ครบ ขยับไป ขยับอยู่ หนึ่งนาที ใครทักทายมานะคะ เดี๋ยวโค้ชไปตอบนะคะ ขยับอยู่ อ่าท่าที่สาม ดันออกด้านข้าง แบบนี้ แขนมีแรงนะคะ ตรงๆ ตั้งไว้ อย่าให้ตก อย่าให้ตก ยิ้มไว้ ยิ้มเยอะๆ ฮู้ อาบเหงื่อนะคะ ลดไขมัน ใครน้ำหนักเยอะออกได้ อย่าหยุด เท่านั้นเอง ท่าง่ายๆ ทำบ่อยๆ ทำไป ทำตามโค้ชพร้อมโค้ชไปเลย ฮู้ อีกนิด ทนหน่อย ทนอีกนิด หนึ่งนาที ใกล้แล้ว ฮู้ ฮู้ ท่าที่สามนะคะ ครึ่งครึ่งทาง ทนหน่อย อีกนิด มา เปลี่ยนท่า กากบาทนะคะ มือ แบบนี้ เตะก้น ไปเรื่อยๆ หนึ่งนาที ออกแรงแขนด้วยนะคะ ใครไหวสองจังหวะสนุกสนุกจัดเลย สองจังหวะได้ จะได้ไม่เบื่อ เก้านะคะยก เก้ายกนะคะ เกร็งท้องได้ท้องด้วยนะ สู้เขา สู้สู้ สู้ อีกนิดนะคะ อีกหน่อย มา ขาไปด้านข้างนะคะ ยกแขนขึ้น ดันศอกขึ้นไป ท้องแขนจะได้สวยๆนะคะตรงนี้ ทำไป อย่าหยุด หนึ่งนาที เหงื่อแตกมากเลย <laughs> อย่าหยุด อีกนิด แข็งแรงแข็งแรงแขนแข็งแรงยิ้มไว้ จะได้หายเหนื่อยนะคะ ก้าวไปด้านข้าง หายใจทางปาก อีกนิด อีกหน่อย จะได้พักเซตนะคะ โอเคพักเซต จบไปสองเซตนะคะเหลืออีกหนึ่งเซตอย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคน กินน้ำ เราเติมน้ำ ทุกครั้งที่เบรก <laughs> ขยับไว้ ขยับอยู่ ขาอย่าหยุดทันทีนะคะ คาร์ดิโอต้องเน้นต่อเนื่องนะคะ จะได้ มีประสิทธิภาพในการลดไขมันได้ดีนะใครอยากลดไขมันทางนี้ อีกนิดหนึ่ง อีกหน่อย ขยับไปพักก่อน หนึ่งนาที เดี๋ยวจะต่อกันอีกหนึ่งเซต อีกห้านาที แป๊บหนึ่ง รอก่อน ยังไม่หายเหนื่อยฮะ ขยับไว้ ขยับไว้ก่อน หนึ่งนาที พร้อมค่ะ เริ่มนะคะ ท่าที่หนึ่ง หนึ่งนาที ขยับไป ขยับไป ตีลังกายยังไงก็ได้นะคะขอให้อย่าหยุด สม่ำเสมอนะ ทั้งการหายใจ การขยับร่างกายนะคะ ให้ต่อเนื่อง อย่าพักนาน เกินไป ขยับไปก่อน หนึ่งนาที ยิ้มไว้ เบาๆนะคะไม่ได้กระโดดนะคะ แฟนเพจโค้ชมีปัญหาหัวเข่าเยอะนะคะ น้ำหนักตัวเยอะ ก็เล่นไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ไม่กระโดด เดี๋ยววันไหนกระโดดจะบอกล่วงหน้านะคะ <laughs> อีกนิด
All day.
โอเคเปลี่ยนท่า มา ดันไปข้างหน้า เกร็งท้องไว้ ดันหายใจออก ฟู้ ฟู้ ใช้ส้นเท้านะคะวาง ข้างหน้า ขยับไปแบบนี้ แบบนี้ อย่าหยุด สะดุดหรือเปล่าภาพหายเหรอ อีกแล้วเหรอ ใครยังเห็นอยู่พิมพ์มาเลย กลัวดับจังเลย เม้นมานะคะจะได้รู้ว่ายังอยู่ด้วยกันนะคะ ขยับไป หนึ่งนาที อีกนิด อีกหน่อย สู้เขา เซตสุดท้ายแล้วนะ
All day,
ท่าที่สอง
all night,
มีอีกสามท่า
all day, all night.
โอเคเปลี่ยนท่า ไปด้านข้างตรงๆแขนอย่าหล่น ไป ขยับไป ท่าไม่ซ้ำกับเมื่อวานนะคะถ้าใครออกกำลังกายกับโค้ช
Viva la noche.
จะไม่ซ้ำนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจะได้
I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him,
ไม่เบื่อนะคะ ขยับไป
Johnny, la gente está muy loca.
แขนตรง อย่าตก เอาให้เมื่อยแขนไป ขยับไป แขนอย่าตก ขาอย่าหยุด ไปค่ะ ใครออกไปด้วยจะรู้ว่าวันนี้ทั้งเหนื่อยเหนื่อยและเมื่อย ขยับไป อีก อีก หนึ่งนาทีนะคะ สู้ๆ เอียงได้น่ารักน่ารัก จะได้ไม่เหนื่อย ไม่มีคนเล่นด้วยเลย โอเคแบบนี้ เปลี่ยนท่านะคะ ไขว้แบบนี้นะ สองจังหวะได้ ใครไม่ใครไม่ไม่ชำนาญก็จังหวะเดียว มือไขว้ มือไขว้ เตะก้น เตะก้น อย่าหยุด อีกนิด ขอให้อย่าหยุดนะคะ ขยับไป ขยับไป ใครใครเบื่อสองจังหวะ ขยับไป สองจังหวะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยเหมือนกัน ใครไม่ออกไม่รู้นะคะ วันนี้เบาๆ อีกนิด อีกหน่อย สู้เขา หนึ่งนาทีทนไป อดทนเพื่อความสวย ยังขยับอยู่นะคะ ออกไปด้วยกันนะคะ สวยไปด้วยกัน มาเปลี่ยนท่านะคะอย่างนี้ ยกศอกขึ้นนะคะดันศอกขึ้นไป ยิ้มด้วย ขาไปด้านข้างซ้ายขวานะคะ หนึ่งนาที ยิ้มไว้ ใกล้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวยืดเส้นกันก่อน อย่าเพิ่งไปไหน ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขยับไป อีกนิด ไม่ปวดเข่านะคะวันนี้ มีทั้งเก้าอี้ช่วยนะคะเมื่อสักครู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่กระโดด อีกนิด อีกหน่อย ใกล้แล้ว เก่งมากนะคะขยับอยู่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปไหน ครบแล้วนะคะสำหรับห้าท่าห้านาที สามรอบ ขยับก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหยุดทันทีนะคะหัวใจเรา จะบาดเจ็บได้นะคะ ขยับอยู่ ค่อยๆผ่อน ขยับช้าๆเบาๆ ตัวนี้นะคะหลายคนทักเข้ามานะคะ ในมิ้นนะคะมันเด้งขึ้นมาพอดีนะคะเราจะมียางยืดตัวนี้นะคะมีสีเดียวมีสามไซส์นะคะโค้ชจะเลือกไซส์ให้ทุกคนนะคะแล้วก็มีคลิปสำหรับออกกำลังกายปั้นก้นด้วยยางยืดเส้นนี้เท่านั้นนะคะยี่สิบท่า ไม่มีให้ทุกคนนะคะเฉพาะคนที่สั่งซื้อเท่านั้นนะคะ ราคามิตรภาพนะคะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ หาได้ที่โค้ชนะคะ แล้วก็ในส่วนของดัมเบลนะคะมีสองสีดัมเบลโค้ชไม่ได้หยิบมาให้ดูนะคะหนึ่งกิโลนะคะที่โค้ชใช้ในไลฟ์ทุกไลฟ์เลยนะคะ มีสองสีสีแดงสีน้ำเงินนะคะ ก็มีท่าออกกำลังกายสำหรับปั้นแขนสวยๆไหล่สวยๆอกสวยๆนะคะให้ด้วยนะคะสำหรับดัมเบลมีคลิปให้ยี่สิบท่าเหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าใครสนใจ นะคะ อุปกรณ์ sport bra นะคะยางยืดนะคะเสื่อโยคะ mat นะคะตัวนี้นะคะมีสองสีนะคะก็ทักมาได้เลยหรือว่าอยากลดน้ำหนักนะคะอยากเพิ่มกล้ามเนื้ออยากหาโปรตีน กินก่อนและหลังออกกำลังกายเพื่อให้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีนะคะก็ทักโค้ชมานะคะเดี๋ยวโค้ชจะแนะนำให้แนะนำเองทุกคนนะคะไม่ใช้แอดมินนะถ้าตอบช้าอย่าว่ากันแต่ตอบแน่นอนนะคะ ถ้าคนที่เคยทักมาจะรู้เลยว่าโค้ชตอบเร็วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะดูแลเองทุกคนนะคะถ้างั้นวันนี้ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน